ขายตึกแถว 3 ชั้นรวมดาดฟ้า 4 ชั้น ขายตึกแถว 3 ชั้นรวมดาดฟ้าเป็น 4 ชั้น ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องครัวชั้นหนึ่ง ห้องครัวชั้นหนึ่ง ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ขึ้นบันไดชั้นสอง พื้นที่ชั้นสองด้านหน้า พื้นที่ชั้นสองด้านหลัง ห้องน้ำชั้นสอง ขึ้นบันไดชั้นสาม พื้นที่ชั้นสามด้านหน้า พื้นที่ชั้นสามด้านหลัง พื้นที่ห้องน้ำชั้นสาม ขึ้นบันไดดาดฟ้า ต่อเติมเป็นชั้นที่สี่ พื้นที่ดาดฟ้าด้านหลัง พื้นที่ดาดฟ้า ชั้นสี่ ด้านหน้า บริเวณหน้าตึกแถว